เราจะมาพูดกันก็คือทาง Music Official นะครับ M Choice Music นะครับ ก็ประกาศชื่อแฟนดอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว yeah <laughs> ไม่เป็นไรมันเออมันเอียงอ่ะเออไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ใช่อะไรทุกคนผมอะชาร์จแบตอยู่ใช่ไหมผมชาร์จแบตไว้ข้างใต้แล้วผมก็วางทับสายชาร์จมันก็อยู่อย่างนี้ ก็เลยกลายเป็นเอียงไม่เป็นไรดูได้อยู่เนาะ โอ้ โอเคผม ก็ชื่อด้อมก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับผมก็ ชื่อเดซี่นะครับผม ความหมายก็ความรักอันบริสุทธิ์ของทุกๆคนนะครับผมที่มอบให้ เหล่า น้องๆพี่ๆ Evening Sunday นะครับ เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมาก่อนแล้วกันเพื่อนๆตอนนี้น่าจะ ยังไม่มากันนะฮะ สวัสดีทุกๆคนด้วยสวัสดีสวัสดีครับ ทำไมแกน่ารักจังขอบคุณครับขอบคุณครับ ไม่เป็นไรตะแคงดูเฮ้ย เรานั่งตรงอยู่นี่ เองไม่เป็นไรเองน่ารักก็พอพาดโพดโผ มีคอนเลยไหมคะ ไม่ยังไม่มีครับเดี๋ยวแต่ว่ามีมีแน่ในอนาคต พี่งานกินข้าวยังกินเรียบร้อยแล้วครับผมทานเรียบร้อยแล้ววันนี้ทานข้าวเยอะมากเลย <laughs> ครับผมก็ เอ๊ะ member ไปไหนกันหมดนะ เราก็นัดกันแล้วนะในไลน์กลุ่มอะ ชื่อด้อมหวานเจี๊ยบเหมือนหน้ากันกันเลยโอ้โหหน้ากันหวานเหรอไม่หวานนะ พี่กันชื่ออะไรคะชื่อกันครับผมมีทุกไลฟ์เลยคำถามนี้ ขอให้ปังๆนะกันกันขอบคุณครับ เช็คชื่อเช็คชื่อกันหน่อย มากันครบหรือยัง ผมก็รู้สึกตังหงิดใจเหมือนกันนะวางกล้องเอียงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่ครับ ชื่อด้อมเรา Daisy ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า หน้าแย่มาก นี่ ไหนเป็ดเป็ดอยู่ในเครื่องอบครับ <laughs> ตอนนี้หนีซักแล้วก็ต้องอบเลยรอแป๊บ อ่าคนดูมากันละมากันละ เออมาฟัง feedback กันหน่อยดีกว่าจริงๆถามไปแล้วเดี๋ยวถามอีกก็ได้มีใครฟังไอ้นี่ยังเจ้าหญิงนะครับเจ้าหญิง cover by Evening Sunday มีใครฟังกันแล้วบ้างครับผมเป็นไงกันบ้างมาแชร์กันดีกว่า เป็ดอบอยู่ทุกคนใจเย็น <laughs> มีแต่คนพูดถึงเป็ด เป็นไงบ้างฟังฟัง cover กันหรือยังครับ เจ้าหญิงฉบับ Evening Evening Sunday ฟังแล้วรู้สึกสวย <laughs> เพลงหล่อมาก ฟังแล้วเดี๋ยวไม่ไม่น่าใช่นะอันนั้นอีกคอนเทนต์หนึ่ง เพื่อนเพื่อนผมมาหรือยังอ่ะ อ่า อ่าพี่สีพลมาแล้วเดี๋ยวให้คุณพี่สีพลเตรียมตัวแป๊บหนึ่ง แล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็เออขอมาได้เลย เสียงจ้ำกับดนตรีทำเราเขินคิดว่าเป็นเจ้าหญิงได้ไหมเป็นได้เป็นได้สิ เป็ดไม่ได้ตกตึกนะเป็ดอยู่ในเครื่องซักเออเครื่องอบ ระหว่างรอเพื่อนร้องเพลงไหมไม่ได้หรอกนักร้องเขาดูอยู่จะไปร้องได้ยังไงล่ะเดี๋ยวโดนเช็คงานอีก แย่นะ แป๊บนะฮะได้ครับผม สำหรับคุณพิจิพลผมได้เสมอครับ เอฟ ซี เป็ดกันกัน <laughs> เป็ดเขาใช้กับปิงหรือเปล่าไม่ได้ใช้กับกัน <laughs> ทำไมมีแต่คนแซวอ่ะ <laughs> ไม่ได้เลย หนูไปเอาน้องเป็ดน้องเป็ดอีกชั่วโมงนะครับอบอบแป๊บนึง ใช้เวลาอบหน่อยเพราะว่าน้องเป็ดอ้วนมากฮะเดี๋ยวน้องเป็ดน้องเป็ดชื้น รอกันทุกคนเลิกพูดถึงเรื่องเป็ดก่อน <laughs> ขอเอฟเป็ดต่อไม่ได้นะ <laughs> ให้ตาย หิวข้าวแล้ว จำมายังอ่ะ <laughs> มีคนพูดถึงเป็ด เออที่เราประกาศอ่าชื่อด้อมไปนี่แบบทุกคนโอเคกันไหมครับทุกคนชอบกันไหมอยากรู้เหมือนกัน คือจะบอกว่าตอนที่เราเนี่ยโหวตนะเรียกว่าโหวตเพราะว่าเราให้ทุกคนอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ทุกคนนะคิดมาหนึ่งชื่อจริงๆอ่ะเดซี่ผมเป็น choice ที่ผมไม่ได้โหวตเอ้ยไม่ใช่เป็นเป็นเป็น choice ที่ผมไม่ได้เสนอนะครับ เดซี่นี่รู้สึกว่าจะเป็นของคุณจำนะ ที่เป็นคนเสนอมาผมเสนอ ผมเสนอ Sunflower ไปเพราะผมชอบดอกทานตะวันนะ แต่ว่าก็ไม่ผ่าน กับ ด้อม sunscreen โอเค sunscreen ก็ยังไม่จบ อืมเอ้ยมีคน request มาแล้ว แต่ก็ไม่ใช่จำนะครับ มีแท็กด้อมยังจะสมัครเข้าด้อมอ่ะแท็กด้อมคืออะไรอ่ะ คืออะไร จริงๆดอกเดซี่นี่มันความหมายมันเยอะมากนะผมไปอ่านมา เดซี่เนี่ยถ้าสีขาวมันคือความรักความความรักแบบบริสุทธิ์นะครับแล้วก็อ่าสีแดงจะเป็นแบบโรแมนโรแมนติกเออโรแมนติกแล้วก็ สีน้ำเงินจำไม่ได้แต่อันที่ผมชอบสุดคือสีส้มสีส้มนี่เป็นเป็นแสงสว่างให้กับ ให้กับเรา จำได้เดซี่สีส้มนี่ผมก็เพิ่งรู้ว่าเดซี่หน้าตาอย่างนี้นะจริง เนี่ย จริงผมไม่รู้นะว่าเดซี่อ่ะ ดอกมันหน้าตาเป็นไงตอนแรกผมนึกว่าดอกดอกเดซี่อ่ะคือดอกอัญชันเว้ย เอออันเนี้ยผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันคือเดซี่แต่ก็เออรู้ละอันนี้คือเดซี่ อืมแต่ก็โอเคนะครับถ้าทุกคนชอบผมก็ชอบ อ่า แล้ว member ผมเมื่อไหร่จะมากันขอมาได้นะขอมาได้คือกดไม่เป็นอ่ะ กดขอเพื่อนเอ้ยไม่ใช่กดเชิญเพื่อนให้แบบมาร่วมไลฟ์ ถ้าเป็นดอกทิวลิปนี่หนักเลยดอกทิวลิปหน้าตาดอกทิวลิปนี่สีชมพูปะ แล้วทำไมเรามาคุยกันเรื่องดอกไม้แล้ว งง กดบวก ไหนวะพี่ดวงนี่เหรอผมเห็นแต่บวกแต่บวกมันเป็นอย่างเงี้ยตะแคงอยู่เงี้ย ได้ปะ บวกเงี้ยบวกตะแคงตรงเนี้ย <laughs> เมื่อก่อนที่โรงเรียนเมื่อก่อนที่โรงเรียนบ่อยๆเจอที่โรงเรียนเฮ้ยโรงเรียนที่เดียวกันเหรอ กดบวก บวกที่เป็นรูป อ๋อ รูปวิดีโอใช่ไหม ข้างๆแชท อ๋อ บวก บวกเพื่อน บวก ทุกคนพร้อมยัง ผมจะลองเชิญไปสักคนหนึ่งนะ ได้ไหม ไม่เห็นไลฟ์นานมาก จริง ผมไลฟ์ล่าสุดตอน เฮ้ย มาแล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ย ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร ผมว่างๆอยู่ตอนนี้ กำลัง
เพิ่งอาบน้ำเหรอ
หา หาคอนเทนต์เล่นฮะ
เพิ่งอาบน้ำเหรอ
เช็ดเช็ดผมไม่แห้งเหรอวะ
เออ แล้วทำไมต้องเท่ด้วยทำไมต้องใส่หูฟังด้วย
เพราะว่าผม ผมต้องมีพ็อปนิดนึงเมื่อกี้ผมเห็นคุณมีอะไรนะดอกเดซี่แล้วผมผมจะแพ้คุณไม่ได้
อ่า แต่จริงๆแล้วผมผมข้างๆผมดีดก็เลยเอาหูฟังมากบไว้ เดี๋ยวมาหนึ่ง
<laughs> สวัสดีทุกคนนะครับ
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
สลับเป็นไงวะโอ้นี่
เอ้ยอยู่ไหน เนี่ย
อยู่ที่บ้านตอนนี้กำลังแอบไลฟ์อยู่
เอาเหรอ ต้องเราต้อง
ใช่ใช่ใช่
คุยเสียงเบาไหม
ฉันก็เลยต้อง ฉันก็เลยต้องใส่หูฟังนี่แหละ
อ๋อ โอเค โอเค แล้วฉันต้องพูดเบาๆไหม
สวัสดีทุกคนนะครับไม่ต้องฉันใส่หูฟังแล้วไง
โอเค ฉันพูดปกติเลยนะ
นายนายอย่า เออนายไม่ต้องพาเราเหวอดิ
โอเค แล้วนายเป็นไงบ้างอ่ะ ชื่อด้อมที่ประกาศไป
เออเป็นไงบ้างอะทุกคนชอบไหม
ชอบทุกคนชอบ แล้ว
คือตอนแรกอะเราอะ
นะ เอยนายรู้ไหมว่าดอกเดซี่มันไม่ได้มีแค่สีเดียวอะนายรู้ไหม
ฉันรู้ฉันรู้ดังนั้นฉันก็ ฉัน เปิด Google ใช่ไหมแล้วฉันก็ไป search ดูความหมายเว้ย
อ่าฮะ
แล้วก็แบบว่า เลื่อนมาดูมันก็มีแบบสีต่างๆแล้วก็ความหมายต่าง
อ่าแล้วนาย ชอบสีอะไรหรอ
ๆแล้วทำไมเราต้องกระซิบด้วยล่ะนาย <laughs> นายนายนายพูดปกติได้นาย ได้ยินปะวะ
มามาละมาละฮัลโหล
เออ
อ่า
เออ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  เราก็ชอบสีชอบสีขาวแหละจริงๆชอบสีขาวเพราะว่า
อ่า
คือเป็น represent ความแบบความสดใสใช่ไหมความแบบ
อ่าฮะ
ความ innocent อะไรเงี้ยอืม
innocent มามาโอเค
ใช่ ก็เลยแบบน่ารักดีแล้วแบบ evening Sunday แล้วก็ Daisy อะไรเงี้ย You know
น่ารักเหมือนคนพูดเลย
แน่นอน
ไอ้
หน้าบานหน้าบานละ
นี่มันเสียงเก่งไปเลยนี่ยิงเลยไปไม่ค่อยเขินละ
ไม่เคย
เฮ้ยพี่นุอะไรอ่ะ
แล้ว